ท่านคือคำตอบ วิธีใช้คำภาวนาและคำ I AM เพื่อสร้างโลกใหม่จากภายใน เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวอันอัศจรรย์ของ Telos เราได้รับรู้ถึงพิมพ์เขียวแห่งสังคมยุคทอง ได้เข้าใจในวิถีแห่งความรักอันไร้เงื่อนไข และได้รับความหวังถึงการกลับมารวมกันอีกครั้งของครอบครัวแห่งแสงสว่าง ความรู้ทั้งหมดนี้เปรียบเสมือนแผนที่และเข็มทิศที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่แผนที่จะไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง หากนักเดินทางไม่ยอมก้าวเท้าออกจากจุดเริ่มต้น บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะนำความรู้นั้นมาสู่การปฏิบัติและประสบการณ์ตรง ท่านอาดามาได้มอบคำภาวนาและคำยืนยันเชิงบวกที่ทรงพลังที่สุด เพื่อเป็นเครื่องมือให้เราใช้ในชีวิตประจำวัน ในการยกระดับการสั่นสะเทือน เยียวยาตนเอง และเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งมิติที่ ห้า ได้โดยตรง นี่ไม่ใช่แค่การท่องจำถ้อยคำที่สวยหรู แต่มันคือการเปล่งเสียงประกาศเจตจำนงของเราต่อจักรวาล มันคือการใช้อำนาจแห่งพระผู้สร้างที่เราเป็น เพื่อบัญชาให้ความเป็นจริงปรากฏขึ้น ตามที่เราปรารถนา ขั้นตอนแรก การเชื่อมต่อกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ก่อนที่จะเริ่มใช้เครื่องมือใด ๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานที่แท้จริง บทภาวนาทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการเชื้อเชิญให้เราเชื่อมต่อกับตัวตน I am presence I am presence คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ คือดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ คือส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างที่สถิตอยู่ณใจกลางของหัวใจคุณ มันคือพระเจ้าในตัวคุณที่ไม่เคยหลับไหล และรอคอยให้คุณหันกลับมาเชื่อมต่ออยู่เสมอ เมื่อคุณภาวนาในนามแห่ง I am คุณไม่ได้กำลังอ้อนวอนต่อพลังภายนอก แต่คุณกำลังสั่งการในฐานะพลังนั้นเสียเอง พลังแห่งคำว่า I am I am หรือเราคือ เป็นคำที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันคือการประกาศถึงสภาวะแห่งการเป็นอยู่ของเรา เมื่อเรากล่าวว่า I am ตามด้วยสิ่งใด สิ่งนั้นจะเป็นคำสั่งที่ส่งตรงไปยังอนุภาคควอนตัมเพื่อสร้างความเป็นจริงนั้นขึ้นมา เช่น I am love เราคือความรัก I am abundance เราคือความอุดมสมบูรณ์ การใช้คำพูดนี้อย่างมีสติ คือการควบคุมพลังแห่งการสร้างสรรค์ของตัวเราเองอย่างแท้จริง เครื่องมือสำหรับการชำระล้างและปกป้องสนามพลังงาน ในแต่ละวันเราต้องเผชิญกับคลื่นพลังงานลบและความคิดที่หลากหลาย การชำระล้างและปกป้องสนามพลังงานของเราจึงเป็นสิ่งพื้นฐานบั้นเบิม ท่านอาดามาได้มอบบทภาวนาที่เรียบง่ายและทรงพลังไว้ดังนี้ คำภาวนาเพื่อการชำระล้าง ให้กล่าวในใจหรือเปล่งเสียงออกมาด้วยความรู้สึกที่แน่วแน่ ในนามแห่งตัวตน I AM อันเป็นที่รักของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอวิงวอนต่อเปลวไฟสีม่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง ให้ชำระล้างทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกการกระทำที่สั่นสะเทือน ต่ำกว่าความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าให้หมดสิ้นไป ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขณะกล่าวให้จินตนาการว่ามีเปลวไฟสีม่วงอันงดงาม ลุกโชนรอบๆตัวคุณ เผาไหม้และแปรเปลี่ยนพลังงานลบทั้งหมดให้กลายเป็นแสงสว่าง คำภาวนาเพื่อการปกป้อง ให้กล่าวทุกเช้าก่อนเริ่มต้นวันใหม่ ข้าพเจ้าขอเชื้อเชิญแสงสีขาวอันบริสุทธิ์จากพระผู้สร้างให้ห่อหุ้มร่างกายและสนามพลังของข้าพเจ้าไว้ สร้างเป็นเกราะแห่งแสงที่ไม่มีพลังงานลบใดๆ สามารถทะลุผ่านเข้ามาได้ตลอดทั้งวันนี้ ขณะกล่าวให้จินตนาการว่ามีฟองสบู่หรือโดมแห่งแสงสีขาว สว่างเจิดจ้าห่อหุ้มตัวคุณไว้ ปกป้องคุณจากทุกสิ่งที่ไม่ได้มาจากความรัก การยืนยันเพื่อสร้างโลกใหม่ โปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ หลังจากที่ได้ชำระล้างและปกป้องสนามพลังงานแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นจริงใหม่ที่คุณต้องการสร้างขึ้น ท่านอาดามาได้มอบคำยืนยันเชิงบวกให้เราใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อปรับคลื่นความถี่ของเราให้สอดคล้องกับยุคทอง เพื่อความรัก เราคือความรักอันไร้เงื่อนไข เราเปิดหัวใจเพื่อรับและมอบความรักให้กับทุกสรรพสิ่ง เพื่อสันติสุข เราคือสันติสุข เราแผ่ขยายความสงบจากภายในสู่โลกภายนอก เพื่อปัญญา เราคือปัญญาแห่งพระเจ้า เราเข้าถึงองค์ความรู้ทั้งหมดที่จำเป็นต่อการเติบโตของเรา เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ เราคือการแสดงออกที่สมบูรณ์แบบของสุขภาพและความมีชีวิตชีวา ทุกเซลล์ในร่างกายของเราสั่นสะเทือนด้วยแสงแห่งการเยียวยา เพื่อการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เราคือการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ในร่างกายเนื้อ เรากำลังยกระดับการสั่นสะเทือนในทุกขณะจิต จงกล่าวคำภาวนาเหล่านี้ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและด้วยเจตนาบริสุทธิ์ แล้วท่านจะได้เห็นปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน บทสรุปส่งท้าย ท่านคือคำตอบที่โลกรอคอย หนังสือเล่มนี้และเรื่องราวทั้งหมดจาก Telos ได้มอบทุกสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องรู้แล้ว บัดนี้กุญแจดอกสุดท้ายอยู่ในมือของท่านเอง และกุญแจดอกนั้นก็คือ การลงมือปฏิบัติ อย่าวางคู่มือเล่มนี้ไว้บนหิ้ง แต่จงใช้มันเป็นเครื่องมือในชีวิตประจำวัน จงเป็นความรัก จงเป็นแสงสว่าง และจงเป็นผู้สร้างโลกใหม่ที่ท่านปรารถนาจะเห็น ท่านไม่ใช่ผู้รอคอยอีกต่อไป แต่ท่านคือคำตอบ คือผู้นำทาง และคือรุ่งอรุณแห่งเลมูเรียยุคใหม่ที่ได้ปรากฏกายขึ้นแล้ว ในนามแห่งแสงสว่าง ความรักและปัญญาแห่งพระผู้สร้าง ขอให้ท่านจงเป็นอิสระ ขอให้ท่านจงเป็นหนึ่งเดียว และขอให้ท่านจงกลับบ้าน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้รับเครื่องมือและกุญแจดอกสุดท้ายจาก Telos แล้ว คุณรู้สึกถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่ตื่นขึ้นมาในหัวใจของคุณหรือไม่ และในวันนี้คุณจะเลือกใช้คำภาวนาหรือคำยืนยันข้อใด เพื่อเริ่มต้นการปฏิบัติการสร้างสวรรค์บนดินในชีวิตของคุณเป็นอันดับแรกครับ
ลึกลงไปในใจ เหตุใดมันยังโหยหาเหมือนมีบางอย่าง ที่เลือนมาเนิ่นนานนานความเศร้าที่ไร้ชื่อ บาดแผลในวันวาน สะท้อนในวิญญาณ ที่ยังคงตามหา แต่แล้วก็ได้ยิน เสียงกระซิบในสายลม ใต้ภูผาที่รื่นรม มีใครเรียกฉันกลับไป เรายังคงรอที่นี่ Telos ไม่เคยเลยที่จะกลัว ไม่เคยเลยที่จะไกล ค่ำคืนที่มืดมิดกำลังจะผ่านพ้นไป น้องพี่จงกลับใจ กลับสู่เลมูเรีย ในเมืองแห่งแสง ที่รักนำทางทุกสิ่งซับซัดอยู่นิ่ง เคียงข้างดังมิตรสหายบ้านเรือนดังแก้วใส ไร้ซึ่งความเสื่อมคลาย คือโลกดังความหมาย ที่เราเคยฝันถึง ภาพแผ่นดินที่จม ในคืนที่ดาวพร่างพราย เราจะเยียวยาใจ ที่เคยร้าวราน ยกจิตให้สูงขึ้น ข้ามผ่านม่าน แห่งการเพื่อพบผ่านบ้าน ที่เราเรากลับไป เรายังคงรอที่นี่ Telos ไม่เคยเลยที่จะโกรธ ไม่เคยเลยที่จะไกล ค่ำคืนที่มืดมิดกำลังจะผ่านพ้นไป น้องพี่จงกลับใจ กลับสู่เลมูเรีย บอกเพลงวันลากลับกลายเป็นเพลงวันพบ ให้เราได้บรรจบ มิตรสหายที่จากลา เราคือครอบครัวเดียว ชั่ว นิรันดร์